แห้ง
งวดก้อนลองมาได้มือนี่เล็กแก้มือ
แก่มือไหม ค่ะขอบคุณ ลูกๆบ้านฮักจักรจันทร์ดาวไพรนะคะ มักเขาฮอตต้องทุ่มบ่เนี่ย เดี๋ยวจัดให้นะคะลูกค้า ฮะ อ๋อ อีวาสนาหรืออีจันสีค่ะแม่นเบิด มีเบิดซื้อๆมีหอดอีดอกทอง เอา อันจัดให้เจ้าภาพเพิ่นมักซะก่อนเนาะ
จ้ะ
มักผัวเขา แล้วก็ขอโทษฉันไม่รู้ก่อนนะคะ
เอาขอเสียงคนรักผัวเขาหน่อยแล้ว นี่แต่ผู้มักผัวเขาตัวเนี่ย
มาหลายแท้ น้อยอยู่น้อยกินมันแสบเลยเนาะ